안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงสาวๆ LE SSERAFIM นั่นเอง พรุ่งนี้เนี่ยก็จะเป็นวัน comeback อย่างเป็นทางการของ LE SSERAFIM กันแล้วนะครับใน Unforgiven แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยชาวเนติเซนกำลังให้ความสนใจกันอยู่นะครับกับเรื่องท่าเต้นนั่นเองท่าเต้นของ LE SSERAFIM นะครับที่มีความคล้ายคลึงกันกับท่าเต้นของนักร้อง Rosalía นักร้องดังชาวสเปนนั่นเอง จากที่ก่อนหน้านี้นะครับได้มีนักวิจารณ์เนี่ยออกมาพูดถึงการถกเถียงกันเกี่ยวกับเพลงของ LE SSERAFIM ที่อาจจะมีบางท่อนบางส่วนเนี่ยคล้ายคลึงนะครับหรือว่ามีอะไรในเพลงเนี่ยคล้ายคลึงกันกับเพลงของ Rosalía ในครั้งนี้เนี่ย netizen เกาหลีเขาก็ยกเอาท่าเต้นท่าแมวนะครับในเพลง Anti-Fragile Fragile เนี่ยของสาวๆ LE SSERAFIM นะครับมาเปรียบเทียบกันว่าเพลงหนึ่งเพลงของ Rosalía นั้นเนี่ยก็มีท่าแมวนี้เช่นเดียวกันด้วย ความละม้ายคล้ายคลึงของท่าเนี่ยก็เหมือนกันนะครับชาวเน็ตก็บอกว่าท่านี้เนี่ยเป็นท่าที่ LE SSERAFIM คิดขึ้นมาเอง หรือว่านำมาจากท่าเต้นของ Rosalía กันแน่ แต่หลังจากนั้นเนี่ยก็มี netizen เกาหลีคนอื่นๆนะครับออกมาแสดงความคิดเห็นกัน หลายๆ คนเลยบอกว่าท่าเต้นแมวแบบนี้เนี่ยไม่ได้มาจาก Rosalía เป็นคนแรก มีอีกหลายๆ วงอีกหลายๆศิลปินเลยที่ใช้ท่าแมวนี้ในท่าเต้น มันคือส่วนประกอบหนึ่งของท่าเต้นเท่านั้น ไม่ได้ทำมาชัดเจนว่าใครเป็นเจ้าของ และท่าเนี่ยก็ไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียว บางส่วนก็บอกว่าท่า LE SSERAFIM นำท่าเต้นของ Rosalía มาจริงๆ Rosalía ก็ต้องนำท่าเต้นแมวนี้มาจากวงอื่นๆศิลปินท่านอื่นๆด้วย เพราะว่าก็มีหลายคนที่เต้น ต่อไปนะครับชาวเน็ตก็บอกว่าวง K-pop หรือว่า Girl Group ใน K-pop นั้นก็มีอีกหลายวงที่ใช้ท่าแมวนี้เป็นหนึ่งในส่วนประกอบของท่าเต้นในเพลงแต่ละเพลง ไม่ได้มี LE SSERAFIM เป็นวงแรกที่ใช้ และมันก็เป็นท่าทั่วไปที่ทุกคนทำแล้วนึกถึงแมวเรียกได้ว่าใกล้วัน comeback อย่างเป็นทางการเนี่ยก็มีเรื่องราวให้พูดถึงกันอย่างมากมายนะครับแล้วก็มีประเด็นเนี่ยเกิดขึ้นมา ก่อนหน้านี้ก็มีนักวิจารณ์เพลงออกมาถกเถียงกันเกี่ยวกับความคล้ายคลึงของเพลง ครั้งนี้ชาว netizen เกาหลีก็ยกเรื่องนี้กันมาต่อนะครับแต่ดูเหมือนว่าแฟนคลับของ LE SSERAFIM แล้วก็ชาวเน็ตอีกจำนวนมากเลยที่ไม่เห็นด้วยนะครับแล้วก็ออกมาแสดงความคิดเห็นกันว่าท่านี้เนี่ยเป็นท่าที่แทบจะเรียกว่าสากลเลยเพราะทุกคนอยากจะพูดถึงแมวก็มักจะทำท่าแบบนี้ออกมา ดังนั้นจะบอกว่าใครก๊อปใครหรือใครลอกเลียนแบบใครเนี่ยน่าจะเป็นไปไม่ได้เลยสำหรับแฟนๆทุกคนของ LE SSERAFIM เนี่ยมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับกับเรื่องราวที่เรานำมาแชร์นี้เนี่ยอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับคลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปพรุ่งนี้อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กับ LE SSERAFIM ในการ comeback อย่างเป็นทางการนะครับกับ Unforgiven นั่นเองคลิปนี้ต้องไปแล้วนะครับสวัสดีครับ 안녕.